ครับวันนี้เราก็จะมาฉีด นาแปลงข้าวนะครับในชุดข้าวก้ม ข้าวก้มนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ก็คือในส่วนของฮอร์โมนก็คือคือชุดบำรุงนะครับ ที่ขายไม่ได้เลยก็คือปุ๋ยเหลืองนะครับยูนิแพนเหลืองแล้วก็ยูคามิก นะครับตัวใหม่ของเราเนี่ยสุดยอดแล้วก็ ในส่วนของแมลงก็คือใช้เขาดาวนะครับกับบอร์เดอร์ แล้วก็ลัสโซช่วยกันเม็ดด่างเม็ดลายนะครับ ที่ขายไม่ได้เลยสุดท้ายก็คือต้องมีคาร์โบกินครับคาร์โบกินช่วย ทำละลายแล้วก็จับใบนะครับโดยการใช้โดรน อันนี้อันนี้อันนี้น้ำนะครับ น้ำ ห้าสิบลิตร ห้าสิบลิตรเราก็จะใส่ คาร์โบกินนะครับคาร์โบกินลงไปสัก สิบซีซีนะครับสิบซีซีแค่นี้พอ นะครับแล้วก็ เรามาผสมยา ข้างนอกนะครับในส่วนของยาผง ใส่ยูนิแพนเหลือง นะครับ ใส่เลยครับใส่เลยใส่เลย นะครับอันนี้ยาผง เราก็จะเอา ยา ที่เราผสมข้างนอกนะครับเทสั่งใส่ลงในถังใหญ่ นะครับ แล้วก็คนนะครับแล้วก็ใส่ ตัวยูนิแพนเหลืองลงไป เห็นนะตัวรัดโซนนะครับ เราก็จะใส่รัดโซนลงไป อ่ะ พี่เน่ คนหน่อย อันนี้อันนี้เขาดาวนะครับ เขาดาวหนึ่งขวด อ่ะเสร็จแล้ว อันนี้คนอันนี้ คนนี้คนด้านล่าง อันนี้ นะครับ อ่ะอันนี้เขาดาวนะครับ เราก็จะมาใส่อันนี้อีก ใสมาก สองร้อยซีซี เราผสมอย่างนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาเท ทุกผลิตภัณฑ์นะครับจะเข้ากันได้ดีแล้วก็ไม่มีเป็นตะกอนหรือว่า เป็นวุ้นเลยนะครับ พอเราผสมผลิตภัณฑ์ทุกอย่างแล้วนะครับเราก็เติมน้ำให้ได้ปริมาณที่จะต้องการฉีดนะครับ อ่ะนี่นะครับก็จะเห็นว่าคือผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เราผสมกันแล้วเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่ไม่มีตะกอนไม่มีเป็นวุ้นอะไรนะครับ โดนจะฉีดได้ง่ายนะครับโดนพ่นสี่สิบลิตรจะเห็นได้ว่านะครับถ้าเกิดว่ามีตะกอนมีอะไรอ่ะจะไปติดที่กองแล้วแต่นี่ไม่มีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมีตะกอนเนี่ยมันจะเป็นกระบี่เนี่ยก็จะเป็นจับที่กองใช่ไหมเออแต่อันเนี้ยไม่มีนะครับอันเนี้ยไม่มีก็คือสุดยอดนะครับ พร้อมนะ